ทุกวันนี้นะครับผมว่า SSD เนี่ยมันแรงทะลุโลกกันไปมากนะครับตั้งแต่ยุคโอเคเป็น PCI 3.0 ตอนนั้นมันก็ความเร็ว read and write ประมาณแบบ 3,000 กว่าๆใช่ไหมพอเป็น 4.0 ก็ได้เห็นแบบ 4,000 ขึ้น แล้วก็ปลายรุ่นเนี่ยเราได้เห็นแบบ 7,000 กว่าๆกันมาณเวลานี้นะครับแล้ว 5.0 ล่ะฮะ 10,000 กว่าๆนะครับ 12,000 นี้เราก็มีให้เห็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็แรงสำหรับแบบเกินการใช้งานของคนส่วนใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับคนที่ต้องการจะโอนถ่ายไฟล์เร็วๆเนี่ยก็อาจจะยังเห็นความสำคัญของ interface SSD ที่มันใหม่กว่าอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ SSD PCI 5.0 นะครับ ถ้าใครตามข่าวคือมันจะแรงจริง แต่ว่าปัญหาของมันก็คือในเรื่องของความร้อนนะครับ ร้อนแบบว่าไม่มี sink ไม่ได้อะคุณจะได้เห็นแต่ละตัวที่มันแบบเอามาขายเนี่ย sink เนี่ยแบบแทบจะเป็นแบบดูเป็น SSD Gaming ทุกตัวเลย ว่าอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งที่เป็นประเด็นมากที่สุดเนี่ยก็คือตั้งแต่ในยุคแรกๆก่อนที่จะมาวางขายจริงแล้วนะครับ Phison E26 Series นะครับ ตัวนี้เป็น controller ที่นิยมใช้ใน SSD มาตรฐาน PCI 5.0 หลายๆตัวนะครับ และล่าสุดนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่าปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยมันจริงและมันเป็นหนักกว่าที่เราคิดเหมือนกันนะครับ โดยที่เว็บไซต์คอมพิวเตอร์จากทางเยอรมนีบ้านพี่เมืองน้องเราเนี่ยครับ computerbase.de นะครับได้มีการทดสอบ SSD ที่ใช้ controller รุ่นดังกล่าว โดยไม่ใช้ Heat Sink หรือว่าระบบระบายความร้อนของเขาเอามาถอดออกนะครับ เอามาเปรียบเทียบเลยว่ามันยังคงสามารถใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าSSD มาตรฐาน PCI 4 คือมันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมี sink PCI 3 มันก็ไม่เห็นต้องมี sink มันมีก็แค่เป็นแบบในเรื่องของความสวยงามหรือว่าจะช่วยในเรื่องของการแบบโอนถ่ายไฟล์ในระยะเวลายาวๆอาจจะช่วยนะครับ แต่ว่าคือแค่มา benchmark เนี่ยมันแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับในเรื่องของ heat sink ทีนี้ PCI 5 จะยังสามารถทำได้เหมือนกันหรือเปล่า คือการทดสอบเนี่ยครับเขาจะมีการเอา SSD มา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็เป็น Corsair MP700 นะครับ ต่อมาจะเป็น Crucial T700 นะครับ ซึ่งไอ้ทั้ง 2 ตัวนี้ฮะมันก็เป็น SSD คนละยี่ห้อนะครับ แต่ว่า controller ก็ใช้ของ Phison E26 เหมือนกัน เพียงแค่ว่าในการจัดการเรื่องความร้อนและการปรับตั้งค่าซอฟต์แวร์ เมื่ออุณหภูมิถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่ละค่ายจะทำไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ 2 ค่ายก็แตกต่างกันแล้วนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า TJ Max หรือว่าอุณหภูมิสูงสุดของ controller Phison E26 เนี่ยมันจะรับได้ที่ 86 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ายว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับสำหรับค่าย Corsair นะครับ อันนี้ฮะก็จะมีการตัดการทำงานตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ controller ได้รับความเสียหายนะครับ ตัดการทำงานหมายความว่าไงฮะ แบบนี้เลยนะครับ คือประมาณว่าคุณใช้คอมอยู่อะและ SSD คุณดันร้อนขึ้นถึง 86 เมื่อไหร่ คอมดับจอฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณว่าดึง SSD ออกอะไรอย่างนั้นเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็คือ Crucial T700 นะครับ อันนี้ controller เดียวกัน แต่ว่าหลักการคุมอุณหภูมิเนี่ยจะไม่ตัดเหมือนของ Corsair แต่ว่าจะมีการ Thermal Throttle แทนนะครับ Thermal Throttle คืออะไรนะครับ หลายๆคนถ้าตามช่องผมก็คงจะชินกับคำพูดนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาทดสอบ CPU ทดสอบการ์ดจอเนี่ยคำว่า Thermal Throttle เนี่ยเอามาใช้บ่อยนะครับ ก็คือถึงจุดที่อุณหภูมิมันตั้งไว้อะประมาณแบบกี่องศาก็แล้วแต่ หลังจากนั้นก็คือ throttle ลงนะครับ แปลว่ามันจะลดประสิทธิภาพลดความเร็วลงตามความร้อนที่พุ่งขึ้นนะครับ ยิ่งร้อนมากมันก็จะยิ่งลดประสิทธิภาพ หรือว่าลดค่า clock ลงไปมากนะครับ ในขณะที่ถ้ามันลดลงมาอุณหภูมิลดลงมาประสิทธิภาพก็จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ throttle คือแบบนี้นะฮะ ลดประสิทธิภาพตามความร้อนที่ขึ้นนะครับ SSD ตัวนี้ก็ถูกตั้งมา throttle เช่นเดียวกันนะครับ ปรับประสิทธิภาพลดลง หลังจาก 86 องศาเซลเซียสแล้วเราได้เห็นว่า มันเนี่ยความเร็วลดลงมาแบบชัดเจนอย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็คือค่า write เหลือ 100 กว่าเมกะไบต์ต่อวินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเลขไอ้100 กว่าเนี่ยมันเปรียบเทียบได้กับฮาร์ดดิสก์จานหมุนเลยนะครับ ช้ากว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนโดยรวมด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็แน่นอนนะ ในเรื่องของ access time หรือว่าการเข้าถึงไฟล์แบบสุ่มอะไรเงี้ยมันก็ยังเร็วกว่าอยู่ฮะ
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
เห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เหมือนเป็นอีกข้อตอกย้ำหนึ่งนะว่า SSD รุ่นใหม่ใช้ interface ของ PCI Express เวอร์ชัน5.0 เนี่ยฮะจะปล่อยความร้อนออกมาเยอะสมคำล่ำลือจริง โดยเฉพาะกับไอ้ controller ตัวนี้แล้วเนี่ย ผู้ใช้ถ้าซื้อมาก็ควรจะใช้ Heat Sink ของมันด้วยนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นดีอยู่สม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าจะมาคิดเพิ่มเติมอีกเนี่ย แบบนี้ก็อาจจะพอสรุปได้ว่า SSD รุ่นใหม่เป็น PCI Express 5.0 เนี่ยมันอาจจะเอามาใช้กับโน้ตบุ๊กได้ยากนะ เพราะว่านี่คือเป็นมันมี sink ไงคุณสามารถใส่กับเมนบอร์ดใส่กับอะไรก็ได้ที่มันแบบมีพื้นที่เปิดโล่งครับ พอเข้ามาอยู่โน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยความร้อนมันจะร้อนกว่านี้อีกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่มีช่องให้ใส่ sink ด้วย SSD โน้ตบุ๊กที่ใส่เข้าไปมันต้องเป็น SSD แบบเรียบๆนะครับ ไม่มี sink นะฮะ แบบนี้ในอนาคตก็หมายความว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะต้องมีการหันมาระบายความร้อนให้ SSD เป็นหลักด้วยนะครับ จากเดิมแค่มี heat pipe ต่อเข้า CPU ต่อเข้าการ์ดจอใช่ไหมในอนาคตถ้าจะใช้ PCI 5.0 จริงๆ อาจจะต้องมีการต่อเข้า SSD ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กลายเป็นว่าความร้อนหลักๆ มาจาก 3 ส่วนแล้วนะ ทั้ง CPU การ์ดจอ และก็ SSD นะครับ หรือถ้าจะมองในแง่ดีเลยจริงๆนะครับ คือไอ้ Phison E26 ตัวเนี้ยมันอาจจะเป็น controller PCI 5.0 ใน gen แรกๆก็ได้นะครับ ใน gen ถัดไปอาจจะมีการแก้ปัญหาเรื่องความร้อนอะไรต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้แบบทั่วๆไปเหมือนกับ PCI 4 ก็เป็นไปได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังนะฮะ